สวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยอีกแล้วครับรายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ ทำการเกษตรนะครับครับผมวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ปลูกถั่ว มาดูถั่วฝักยาว ที่ใช้โสมแดงครับมาดูครับนี่ เห็นไหมครับดูเนี่ยข้างล่างนะครับฝักทั้งนั้นเลยครับนี่ โอ้โหแดดร้อนมากครับเนี่ยดูครับฝักทั้งนั้นเลยครับโน่น เห็นไหมครับดูฝักนะครับโอ้โหฝักเป็นหมุนเลยครับดูนี่ดูยอดเดินครับโน่น ฝักเยอะมากเลยครับนี่ครับโสมแดงที่ฉีด ไม่ใช่ถั่วฝักยาวไม่ใช่โสมแดงที่ฉีด ถั่วฝักยาวที่ฉีดโสมแดงครับดูครับนี่ ฝักเต็มไปหมดเลยครับนู่นครับโอ้โหข้ามไปฝั่งโน้นแล้วครับนั่นครับไอ้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เจ้าของสวนนะครับเดี๋ยว เราไปทำความรู้จักกับเขาก่อนดีกว่าครับ อ้าวสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดี
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพโรจน์ครับ
ไพโรจน์แล้วที่นี่มันที่ไหนครับ
ที่นี่ หมอนางตำบลหมอนางอำเภอพนัสนิคม
จังหวัด
จังหวัดชลบุรี
โอ้โหแล้วอันนี้คุณพี่ได้รู้โสมแดงเนี่ยคุณพี่เอาโสมแดงมาฉีดที่ใครเป็นคนแนะนำครับ
ตรงติ๊ก
โอ้โหแล้ว ฉีดแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับฉีดแล้วมันดียังไงครับช่วย
มันช่วยให้แตกแขนงช่วยให้ แตกดอกดี
ครับผม แตกกระดองดีแตกดอกดีแล้วเที่ยวนี้เป็นไงครับดกไหมครับ
ก็ดกดี
ครับผม
นี่แหละ
นี่ครับโอ้โหดูครับเจ้าของสวนพาดูหน่อยครับ เนี่ยครับทุกท่านดูครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูดูครับนี่ แล้ว แล้วนี่คืนนี้ก็เก็บประมาณกี่ทุ่มครับตอนนี้คืนนี้
ตี 12
อ๋อตี 12ก็เริ่มเก็บละ
ตี 12ก็เก็บแล้ว
โอ้โห
แหมเก็บไม่ทันเก็บคนเดียวอ่ะ
อ๋อเก็บคนเดียวด้วยโอ้โหครับนี่ดูสังเกตดูครับดูถั่วนี่ดูห้อยนู่นนะครับดูขวักนั่นโอ้โหระยะแล้วครับโน่นครับ แล้วอย่างนี้อัตราฉีดใช้กี่ซีซีครับ คุณ
20 30 ซีซี
30 ซีซีต่อน้ำ
ต่อน้ำ20 ลิตร
อ๋อครับก็30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรช่วงนี้มันเป็นช่วงออกฝักใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องใส่เยอะหน่อย
ใช่
ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ ฉีดกี่วันครั้งครับ
3 วัน 4 วัน 3-4 วันครั้ง
3-4 วันครั้งหนึ่ง อันนี้ฉีดเพื่อป้องกันแมลงไว้ด้วยเห็นบอก
ฉีดป้องกันแมลงไปด้วยไง
ครับผมถ้าเราฉีดบ่อยแมลงจะไม่เข้าใช่ไหม อ๋อครับครับเนี่ยดูครับโอ้โหนี่ดู แล้วตอนนี้โลเท่าไหร่นะ
30นะ
โอ้โห โล30เองครับ <laughs> ไม่แพงครับโล30ครับ10 โลก็
ไม่แพง ถ้าแพงโล60
ครับผมถ้าแพงนี่โล60แต่30นี่ถ้า10โลก็300แล้ว
ใช่
แล้วเนี่ยครับมันก็มีแนวโน้มว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อวาน15โล
ใช่
แต่วันนี้ผมว่า30โลขึ้นนะอันนี้วันที่3ใช่ไหม
น่าจะได้ ใช่
ครับเพราะตอนนี้ฝักมันระเยะระยะแล้วครับสุดยอดเลยครับ ครับผมเนี่ยครับ ท่านใดนะครับที่ ทำการเกษตร ช่วงนี้ปุ๋ยแพงครับปุ๋ยแพงแต่โสมแดงช่วยท่านได้นะครับผม สนใจโทร 095 961 267 ครับ ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับ สวัสดีครับ